เหลือเชื่อ อายุ เลขฝาโลง อาแสงสุรีบังเอิญตรงกัน คอหวยแห่ซื้อสองตัวท้าย คอหวยแห่ซื้อเลขเด็ดสองตัวตรงจากอาแสงสุรี หลังไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เผยเลขฝาโลงดันตรงกับอายุของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์ ห้ามพลาดงวดนี้หวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ กับเลขเด็ดมาแรงอย่าง ห้า แปด หก ที่เป็นตัวเลขราคาพุ่งแรงเฉียดฟ้าที่สุดตอนนี้ ซึ่งตัวเลขทั้งสามก็เป็นผลพวงของเลขเด็ดกระแสมาแรงอย่างหวยปฏิทิน ที่มีคอหวยและนักเสี่ยงโชคให้ความสนใจจากหวยปฏิทินเป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุดเลขเด็ด หกแปด กลายเป็นตัวเลขที่มีคนพูดถึงเป็นจำนวนมากอีกครั้ง หลังมีข่าวที่น่าเสียใจกับวงการบันเทิงนั่นก็คือ ข่าวคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสี่ เพจ เอฟ ซี ไทยทูไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้โพสต์ข้อความและรูปภาพว่า วันนี้มารับศพคุณอาเพื่อไปทำงาน ฌาปนกิจที่วัดบางพลีใหญ่ สมุทรปราการ ฝาโลงอาแสงสุรีตรงกับอายุพอดีเลย ทำเอาคอหวยและนักเสี่ยงโชค รีบจดรีบซื้อเลขเด็ดอย่าง หกแปด กันแบบเร่งด่วนหลังคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์บอกว่าเลขฝาโลงตรงเป๊ะกับอายุของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์ยิ่งทำให้เลขเด็ด หกแปดแปดหก เป็นเลขดังมาแรงที่สุดในงวดนี้เหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไบรท์ ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ